สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล ทุกคนทุกท่าน นักสะสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลนะครับก็มี คลิปนะครับดีๆ มา ให้เพื่อนๆนักสะสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ได้ติดตามกันนะครับ ช่องสมาคมชาแนลนะครับก็มีแต่เหรียญ ที่ มีราคา ขายได้ นะครับนำมารีวิว นะครับ เหรียญนี้นะครับก็เหรียญชนิด1 บาทปีพ.ศ. เหรียญชนิด1 บาท ที่เพื่อนๆนักสะสมหลายๆช่องหลายๆร้าน ที่มีความนิยมประกาศรับซื้อกันนะครับ ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2529นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นช่อฟ้ายาว นะครับ เหรียญช่อฟ้ายาว ใครมีนะครับ ก็นำ มาขายได้ที่ช่องสมาคมชาแนล ยินดีรับซื้อของเพื่อนๆนะครับ ใครมีก็ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับสำหรับ ปี 2529 ช่อฟ้ายาว จำนวนการผลิต 4,200,000 เหรียญ นะครับ จำนวนการผลิต 4,200,000 เหรียญ นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ยินดีรับซื้อของ พี่น้อง นักสะสม ตั้งแต่ 400 บาทไปจนถึง 700 บาทนะครับสำหรับช่อฟ้ายาว นะครับ ก็ส่ง รูปมาประเมินราคาได้ นะครับหรือจะติดต่อสอบถามมาทางโทรศัพท์เบอร์โทร 082 669 1762 นะครับ ครับก็มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ นำเสนอสำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆเก็บ นะครับซึ่ง ยังไม่มีราคา สูงนะครับ เห็นหลายๆช่องเขานิยม กันอยู่แต่ราคา อยู่ที่ประมาณ 50-100 บาทนะครับ ถ้าใครมีก็เก็บไว้ก่อน นะครับ สำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าก็ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก 10 บาท 2 สี ด้านหลัง ครุฑ นะครับ เหรียญนี้ก็มีการนิยม แต่ราคายังไม่สูง ใครมีก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ